เดี๋ยวให้น้องกูถือดาบไปเลย
ได้
โคตรตึง วันนี้เราก็จะไปลุยกันอีกรอบนะ รอบนี้รอบสุดจะเป็นรอบสุดท้ายในการใช้อุปกรณ์เพราะพรุ่งนี้เราต้องลุยละ นี่นะเรียบร้อยพร้อมลุย จะเป็นไง ไปดูกันเลยโคตรตึงนะตอนนี้ จอนี้เราจะได้มา ถ่ายที่นี่นะ ที่อาคารเรียนตึก 5เยตา
เรา
เรียบร้อย วันนี้เราก็มาถ่ายรูปนะครับผมวันนี้เราก็ได้ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนี่เราเหลือไปซ้อมนะครับผม
กระสาเลยว่าผมโคตรยุ่งเลย รอดูเลย
รอดูพรุ่งนี้วันที่ 10นั่นแหละลุยไป เดี๋ยวเวลาแล้วปะ Let's go นี่แหละที่ซ้อมเรา ย่า เก้าอี้กูอยู่ไหนวะ